และดูได้ถ้า มีข้าวดีดเนี่ยเราก็จะมองเห็นเลยว่า
ใช่
มันจะสูงสูงต่ำสูงสูงต่ำนะ
คุณผู้ชมจะเห็นนะครับว่าแปลงนาผืนนี้นะถ้าเกิดสมมติมีข้าวดีเนี่ยมันจะส่งผลให้เราเห็นว่างุ้มไปงงมาอยู่เพราะว่าข้าวดีมันจะสูงกว่าแล้วนี่พี่วิรัตยืนดูก่อน
ใช่ ใช่ ครับ
ดูว่าข้าวสูงแค่ไหน นี่เลยนี่เลยอย่างงอเข่านะ
<laughs>
<laughs> อย่างงอเข่าอย่างงอเข่าจะไปเยอะเสียดายเดี๋ยวข้าวล้ม
ครับนี่คือความสูง
ความสูงของข้าวแล้วข้าวใบตั้ง
ว่าความสมบูรณ์ ครับ
ข้าวใบตั้งที่เห็นชัดเจนนี่คือข้าวใบตั้ง นะครับแล้วใบเนี่ยอีกอาทิตย์หนึ่งเขียวนี่ยังเขียวอยู่เลยใบธง
ใช่
นะนี่คือความแข็งแรงของข้าวใช่ไหมพี่
ใช่
นี่ต้องถามพี่วิรัตเพราะแกเป็นปราชญ์ชาวบ้านเรื่องข้าว ในวันแรกที่เราใช้เนี่ยพี่บอกพี่ครั้งก่อนพี่ก็คุยกับพี่ไม่ได้เชื่ออะไร
ไม่เชื่อ
ฮะวันนี้อะไรมันเกิดขึ้นในความรู้สึกบ้าง เอาจริงใจนะเอาแบบไม่สมรักเลย
ก็ มันประทับใจถ้าคนไม่ได้ใช้ด้วยตัวเองเนี่ย
ครับ ครับ
มันจะไม่ค่อยรู้ ว่าเรานี่พอใจในสิ่งที่เราได้ใช้มา ครับ ผมเคยที่ครั้งที่มาบันทึกครั้งก่อนผมบอกว่า
ครับ
ทำไม เราเป็นคนที่จะต้องลองและเราไปกลัวด้วยเพราะครั้งนั้นผมบอกแล้วว่าผมไม่ได้กระจายซังเลย
ใช่
ปล่อยซังไปลูกๆไปเลย
ให้มันรู้แล้วรู้รอบแล้วว่ามันจะย่อยจริงหรอ
ว่าย่อยจริงไหมแล้วรถเราจะตีได้ไหม
ใช่
ครับ
แล้วผล
จะได้ผลมันและเดี๋ยวใช่
เรียบร้อย ตีได้
สีละเอียดหมด
บอกหน่อยมีเจ้าของรถเกี่ยวที่ไปรับจ้างเกี่ยวทั่วไปตอนนี้สร้างปัญหาให้กับชาวนาไม่ยอมตี
ใช่
3-4 วันบอกต้องตีแล้วชาวนาบอกต้องตีเพราะเขาทำตามนั้นคำแนะนำเรา
นั่นแหละเขาบอก
รถเกี่ยวไม่ยอมไอ้รถตีไม่ยอมตี
ไม่รถตีดินไม่ กลัว
กลัวจะติดผมท้าพนันเลยครับคุณเจ้าของรถเกี่ยวทั้งหลายถ้าเกิดนาแปลงไหนก็ตามที่ใช้หัวเชื้อย่อยสลายต่อสั่งข้าวและข้าวดีของบริษัทรวยด้วยเกษตรของรวยด้วยเกษตรนะครับแล้ว4
นั่นเนี่ย
วันเขาทำตามขั้นตอนหมดทุกอย่างแล้วคุณไปตีไปรอบหนึ่งกลับมาแล้วทำให้เขาเรียกอะไร ฟางทำฟางพัน
ขวางพังโรตารี่
โรตารี่ให้คุณทำงานไม่ได้นะครับเราจะจ่ายตังคุณซื้อรถไถคุณคันหนึ่งเลย
ใช่
ดีไหม
เพราะแต่ต้องทำตามขั้นตอนก็คือต้องให้ น้ำท่วมต่อสั่ง
ครับ ต้องน้ำท่วมต่อสั่งต้อง 10 ถึง
ต้องให้ต่อ
15 เซนชัดเจน
ใช่ใช่แล้วก็ย่ำให้ซังลงไปแช่น้ำ
ใช่
ใช่
7 วันข้อสำคัญ7
ใช่
วันเราต้องควบคุมน้ำในระดับ
ใช่
10 ถึง 15 เซนให้จบ
ใช่ ใช่ เรา
พี่วิรัตอย่างหนึ่งที่อยากจะได้คำพูดได้คำยืนยันจากปากพี่ขั้นตอนในการปฏิบัติในขณะที่ใช้ผลิตภัณฑ์เนี่ยมีความสำคัญไหม
มันมีความสำคัญอย่างยิ่งเลย
เพราะเราคำนวณมาแล้ว
ท่านจะไปกลัวเลยใจตุ้มๆต้อมๆว่าโอ๊ยเดี๋ยวฟังไม่ย่อย
เขาบอกว่าต้องทำแล้ว
รถตีไม่ได้ ท่านไม่ต้องกลัว ผมรับรองเลยว่า4 วัน ถ้าท่านทำขั้นตอนนี้ตีดินได้แน่แล้วก็7 วัน7
อยู่ สบายใจ
วันเราย่ำหว่านข้าวได้เลย
สบายใจ
ใช่ ก็เนี่ยหนสองเขาบอกว่า เอาไปใช้แล้ว
นะฮะ
มันได้ผลดี
ครับ
นะครับ ก็คือถ้าเราไปเผาตอซัง
อ่าฮะ
นะครับ ผมบอกเลยว่า มันจะไม่ได้ผลดีไม่ได้ผลดีเพราะอะไร มันไม่มีตัวขับเคลื่อนที่จะเป็นอาหาร
กระบวนการ
มันไม่มีตัวอาหาร
กระบวนการที่เราพูดคุยกันก็คือปุ๋ยที่เราจะได้รับจากธรรมชาติคืนมา
ใช่ ใช่จากตอซัง
800 กิโลถึงตันหนึ่ง
ใช่
ที่ผมพูดว่า800กิโลถึงตันเนี่ยไม่ใช่ฟางที่ถูกเกี่ยวด้วยนะ
ใช่
แค่ตอซังข้าวที่ตั้งๆเนี่ยแหละ
แค่ตอซัง
แต่ถ้าเกิดคุณมีฟางอยู่ด้วยได้ตันกว่า2ตัน
ใช่
ไม่ดีหรอ
นั่น
ไม่ต้องซื้อ
ใช่
ถึงต่อไปงวดต่อไปรุ่นต่อไปเนี่ยมันก็จะใช้ปุ๋ยน้อยลงปุ๋ยน้อยลงปุ๋ยน้อยลงปุ๋ยเคมีก็จะน้อยลงน้อยลงผมไม่รู้พูดไปนี่จะไปสะดุดใจใครหรือเปล่า
ใช่ ก็คือ40 ไร่เนี่ย
ครับ
อย่างน้อยๆจะต้องใส่เที่ยวละ5 ลูก แต่ผมใส่เที่ยวละ3 ลูกแค่นั้นเองแล้วใส่2 เที่ยว
ใส่สองเที่ยวกันนะ
แค่10 ไร่ ถ้าอย่างเมื่อก่อนนี้จะต้องใส่อย่างน้อยๆเที่ยวละครึ่งลูกครึ่งลูกแล้วต้อง3 เที่ยว แล้วมาครั้งนี้
ครึ่งลูกเนี่ยต่อไร่เหรอ
ใช่ ครับครึ่งลูกต่อไร่ต่อเที่ยว
ต่อเที่ยว
ใช่
3เที่ยวก็ ลูกครึ่ง
ลูกครึ่งลูกครึ่ง
75กิโล
ใช่
ต่อไร่
ต่อไร่แล้วตอนนี้เราเนี่ยมาใช้เนี่ย ต่อไร่เนี่ยไม่ถึงลูก
ไม่ถึงครึ่งลูก
ตอนนี้ ใช่
หมายถึงว่าต่อไร่ต่อรุ่นเลยทั้งหมดเลยสองเที่ยวนี้ไม่ถึงลูก
ไม่ รุ่น ไม่ถึงลูก เพราะว่าเราใช้แค่10 ไร่แค่ใช้แค่6 ลูก นี่ลดปุ๋ยไปได้4 ลูก
4ลูกแล้ว
4 กระสอบแล้ว น
ชัดเจนมากี่
คือการที่เราได้ประโยชน์จากตอซังข้าว
ชัดเจนมาก ครับผม
นะครับแล้วรุ่นต่อไป นะครับมันจะ ดินมันจะดี
ครับ
นะครับ
มันจะเสริมเลยนะทีเดียวนะมันจะเสริมเลยนะ
แล้วมันใช่ มันจะเสริมเลย
อ่าฮะ คุณผู้ชมครับสิ่งที่คุณผู้ชมเห็นและเรื่องราวที่เราคุยกันสองคน ผมว่า จะให้คุณผู้ชมเชื่อเลยเป็นไปไม่ได้
ใช่
นะพี่รัฐก่อนพี่รัฐก็ไม่เชื่อแบบนี้เหมือนกัน
ครับ ใช่
เอาเป็นว่าถ้าเกิดคุณอยากจะหาข้อมูลเพิ่มเติมอยากจะรู้เรื่องราวอะไรพวกนี้ก็โทรติดต่อมาได้หรือถ้าอยากจะชัดเจนจริงๆคุยกับเจ้าของแปลงนาพี่วิรัตบอกเบอร์
ครับ
ครับ
081 857 8324 ก็โทรปรึกษาข้อมูลของ
เรื่องข้าว
เรื่องข้าวได้เลยนะครับในการที่ว่าจะใช้หัวเชื้อจุลินทรีย์ที่ย่อยตอซังข้าวนะครับ
อย่างไรฮอร์โมนใช้ยังไง
ใช่ใช่
ผงซิลิก้าใช้ยังไงปุ๋ยใช้ยังไงที่พี่วิรัตรู้ขั้นตอนชัดเจนหมดแล้ว
ครับ ใช่ ครับ
นะครับวันนี้นะครับสิ่งที่เราสองคนพูดคุยไปเนี่ยอาจจะเป็นเรื่องราวหนึ่งที่ ไปเพิ่ม ความรู้สึกมั่นใจมากขึ้นในการที่พี่น้องเกษตรกรชาวนาจะได้หันมาแก้ปัญหาไอ้เจ้าข้าวดีข้าวเด้งในแปลงนาไอ้เจ้าฟางข้าวที่เราบอกว่ามันจะเป็นปัญหาในขณะที่อุ้ยถ้าเกิดเราไม่เผามันจะทำงานลำบาก
ใช่ ใช่
ตอนนี้ไม่ต้องเผาแล้วครับเพราะว่าคุณเผามันจะทำให้เกิด พื้นที่ของคุณจะเสียหายนะครับดินคุณจะตาย โรคภัยไข้เจ็บของข้าวจะตามมาความสมบูรณ์ของข้าวจะหายไป
ครับ
วันนี้เราเรียกกลับมาหมดเลยโอ้โหผมดีใจมากเลย
ครับแล้วก็เราจะได้ช่วย ลดภาวะโลกร้อน
ช่วยโลก
ใช่มันไม่ให้มาอากาศมันร้อนอย่างที่ทุกท่านที่เคยเกี่ยวข้าวก่อนนี้ไปประสบเลยเรื่องของข้าวออกมาแล้วไม่มีเกสร
โอ้ข้าว ใช่โอ้น่าเป็นห่วงมาก
เพราะอากาศมันร้อนจัด นะครับ
น่าเป็นห่วงมากเดี๋ยวเราจะไปแกะเม็ดให้คุณผู้ชมดูจะขอพี่รูดไปสัก 2-3 รวง
ครับผม
นะครับเพื่อที่เอาไปดูคุณผู้ชมครับตอนนี้ก็ให้พี่วิรัตลงไปเอาเม็ดสวยๆนะ <laughs> งวดก่อนเราบอกหน้าไม่แหกทีงวดนี้หน้าก็ต้องไม่แหกต่อ
ได้เลย ใช่ใช่ เอาตรงนี้เลยนี่
เอาตรงนี้เลยนี่เล่นกันตรงนี้เลย
ครับ ครับ
ไอ้งุ้มเนี่ยหมายถึงอย่างนี้ใช่ไหมพี่
ใช่
นี่คุณผู้ชมนี่เห็นไหม
งอรวงจะโงจะงุ้มมาข้าวจะสมบูรณ์
เนี่ย นี่เขาเรียกโง่
นะครับ ครับ
ข้าวจะสมบูรณ์
ครับ
รวงข้าวก็ถือว่าโอเคแต่ถ้าเกิดในฤดูนี้ร้อนจะจัดขนาดนี้แล้วรวงขนาดนี้ไม่ธรรมดา
รวงจะได้ขนาดนี้รวงจะได้ขนาดนี้
คุณผู้ชมสังเกตนี่ใบธง
ใช่
นี่ใบธงนี่ใบธงคุณผู้ชมครับตั้งแข็งแรงมากตั้งแข็งแรงไอ้นี่เป็นโรคหรือเปล่าหรือเป็นอะไร
อ๋อแบบนี้
อ๋อนี่ดูสัตว์ประโยชน์สัตว์
อ๋อ เบียนตัวเบียนตัวเบียน
เป็นตัวประโยชน์เป็นสัตว์ที่มีประโยชน์ต่อพืช
ใช่ใช่เพราะว่าเราไม่ได้ฉีดเคมี
ใช่ไม่ได้ฉีดเคมีเขาไม่ตายเขาอยู่กับเรา
ใช่ ใช่ถึงนี้อยู่ถึงจะอยู่ได้ แต่
นี่คือความสมบูรณ์ของข้าว
ใช่
ให้เห็นเดี๋ยวเราจะไปดูกันใกล้ๆนะครับแล้วก็ดูแกะดูในเม็ดข้าวว่าข้าวเป็นยังไงเต็มเม็ดไหมอะไรไหมนะครับนี่สังเกตได้ทุกเม็ดครับคุณผู้ชมครับมีข้าวเต็มทุกเม็ดตั้งแต่รวงข้าวเลย
ครับยันตรง
ตั้งแต่โคนรวง
ยันโคนตั้งแต่โคนรวงไปยันปลายรวงเลย
โคนรวงเนี่ยมีเม็ดข้าวหมดเลยมีเม็ดข้าวหมดเลย
ถ้างั้นมันจะไม่งอเลย
ใช่ แล้วสังเกตไหมคอรวงไม่หักนะ
ไม่หัก มันจะ
ธรรมดาแล้วหักอะผมเห็นหักแล้วก็จะทำให้ข้าวรีบก่อนเกี่ยวเนาะข้าวช่วงนี้แต่คอรวงไม่หักคอรวงแข็งแรงมาก
อย่าง ครับ ใช่ใช่ ครับ
คอรวงแข็งแรงมาก
ก็ดูเลยว่า
ครับ
มันจะไม่เป็นเชื้อราด้วยถ้าเป็นเชื้อรานี่เราจะดูแล้วเราจะมองเห็นเป็น
จะเห็นแล้วมันจะเป็นเปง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 
แอ่งเป็นแอ่งเป็นแอ่งไป
แต่นี้ไม่มีละ
ครับ
คุณผู้ชมครับนี่คือเรื่องราวของ แปลงนาของพี่วิรัต นะครับซึ่ง คงจะเป็นประโยชน์ต่อท่านพี่น้องเกษตรกรที่ชมรายการของเรามาเป็น step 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 เราจะเก็บอย่างนี้รุ่นต่อไปแล้วแปลงนู้นที่ไหนนะ
อ๋อที่วังน้อย
วังน้อยทำไปแล้วเหมือนกัน
ครับ
ย่อยไปแล้ว
ครับย่อยแล้ว
แล้วก็เดี๋ยวเราจะตามที่แปลงวังน้อยของพี่วิรัตด้วยแต่แปลงนี้ คุณเห็นข้าวขนาดนี้ใครใหญ่อยากได้พันธุ์ข้าวติดต่อด่วน
ครับ
ติดต่อด่วน <laughs> เนี่ยกล้ากินข้าวของตัวเองครับเพราะว่าไม่ได้ใส่สารเคมี
ครับ เพราะ ใช่เพราะผมจะสีข้าว
กินเองเก็
กินทุกรุ่นครับ
บไว้ด้วย
ครับ
แล้วก็ที่เหลือก็ขายไป
ใช่
เนี่ยก็เรียกพอเพียงนะ
ครับ
แต่รู้สึกว่าเหลือเยอะขายเยอะนะ <laughs> ครับผมฝากกันไว้เท่านี้สำหรับรวยด้วยเกษตรแล้วพวกเราสองคนคิดว่าคุณก็เป็นอีกคนหนึ่งเหมือนกันครับที่สามารถจะรวยด้วยเกษตรได้
ครับ ครับผม รวย ครับผม